ใช่เลยแล้วจะหาอะไรกินแถวนี้ได้ไหมเนี่ยมาเต้
แล้วทีมงานเราอีกอีกรถคันหนึ่งนี่ไม่รู้ว่าถึงไหนแล้วตอนนี้
โอ้ยอันนั้นเขา ซื้อเตาใส่รถมา
เอานี่
รอดตายแล้วมื้อนี้
I am Pizza
I am เหรอไม่ใช่แรมเหรอไม่ใช่อ่านว่าแรมเหรอ I am Pizza
สาขาบ้านปางกุญชร กี่โมงแล้วครับเฮียตอนนี้
ใกล้จะเที่ยงแล้วเนี่ย หิวแล้วเนี่ย
ใช่ไหมครับเราออกมาตั้งแต่ตอนสิบโมง
ใช่เลยแล้วจะหาอะไรกินแถวนี้ได้ไหมเนี่ยมาเต้
<laughs> น่าจะต้องเข้าไปหาอาหารป่าแล้ว
อาหารป่าใช่ไหม เฮียดูสิครับ
มีแต่ภูเขา ทีมงานก็กำลังตามมาข้างหลังนะคันนี้
Okay. กินอะไรกัน
ตอนนี้เราอยู่ไอ้วังกระสวยวังกระสวย
อะไรนะวางกระสวย
บ้านวังกระสวย
แล้วทีมงานเราอีกอีกรถคันหนึ่งนี่ไม่รู้ว่าถึงไหนแล้วตอนนี้
โอ้ยอันนั้นเขา ซื้อเตาใส่รถมา
เอานี่ ของเรามันอะไรนะ
ของเรามันจระเข้ว่ายน้ำ
นี่ เคยเห็นแบบเต่ามันชนะไหมเคยเคยฟังนิทานไหม
เคย
นะนิทานกระต่ายกระต่ายกระเต่า
กระต่ายเห็นลาบเนาะแวะกินลาบก่อนเลย
นี่ รถจะเร็วหรือไม่เร็วไม่สำคัญขึ้นอยู่กับใครอยู่หลังพวงมาลัยนี่
แต่ที่เราจะไปก็คือ ตรงบ้านห้วยน้ำเค็มนะครับ น่าจะอยู่ประมาณเจ็ดกิโลนะ
ใกล้ ชายแดนตะเข็บเลยไหมครับ
ใกล้ๆตะเข็บของโคราชเราเลย
ถึงจะไกลแค่ไหนเราก็ไปสร้างใช่ไหมครับ
สิบเอ็ดโมงสี่สิบสองแล้วนะครับแล้วเรามาลุ้นกันนะว่าเราจะหาอะไรกินกันได้ไหมเนี่ยเรามาอยู่แถวป่าสงวนนะ เฮ้ย จริงดิร้านพิซซ่าเปล่า เอ้ยกลางป่าเลยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวต้องแวะดูหน่อยสิไปดูกันนะครับทุกคน ได้กินพิซซ่าเฉยมาอยู่แถวๆเนี้ย
ดูครับอยู่แถวกลางภูเขา
เออแล้วคุณหันไปดูเลยครับเอาเอากล้องแพนไปดูเลยครับแถวนี้จะมีแต่ feeling เนี้ยแล้วมีร้านพิซซ่าคุณก็ดูสิรอดตายแล้วมื้อนี้
I am Pizza Menu
I am เหรอไม่ใช่แรมเหรอไม่ใช่อ่านว่าแรมเหรอ พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อโจ
พี่โจนะครับ
พี่โจผมก็หิวหิวขับรถมาหายหายหายหาร้านก็ไม่มี
ก็เห็นว่าแถวนี้มันไม่ค่อยมีร้านพิซซ่า
ครับ ครับครับ
ส่วนมากมันอยู่แต่ในเมืองเนาะ
ใช่
ครับ
แล้วบ้านเรามันออกไปไหนมันก็ไปยากเนาะตั้งร้านแบบ ทำอะไรที่มันไม่เหมือนใครอ่ะในไร่อะไรเงี้ย
ส่วนใหญ่ลูกค้าที่เข้ามากินที่ร้านนี่เป็นเป็นไงเป็นเด็กนักเรียนที่โรงเรียนที่ผมเพิ่งผ่านมาไหมใช่ไหมฮะ
เป็นเด็กเด็ก
อืมเด็กๆชอบกินไหมครับอาหารแบบนี้
เด็กนักเรียนใช่ไหมฮะ ก็ถาดเล็กก็ห้าสิบเก้าบาทถาดกลางก็เจ็ดสิบเเก้า ถาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ร้อยสี่สิบเก้าเอาถาดกลางแล้วกัน
กลาง
เอาถาดกลางนะครับ เอาทุกหน้าเลยช่วยอุดหนุนนะ
ไล่มะขามป้อมกันดีกว่าครับว่า มะขามเทศ
โอเคมะขามเทศมะขามป้อมอะไรล่ะเฮ้ยระวังนะเนี่ย ลวดช็อตแพะ นี่ระวังนะเนี่ยลวดมีไฟด้วยไปช็อตแพะ มาลาเต้ มา ไปลองกินเนี่ยนะครับนี่บักขามเทศนี่ครับดูสิสีชมพู สีขาวเอาลาเต้ลองกินก่อน เดี๋ยวผมลองกันนะ รสชาติเป็นยังไง อืมโอ้ใช้ได้เลยเฮ้ยอร่อยว่ะ
เป็นครั้งแรกครับที่เพิ่งเคย
อ้าวถามจริง
ไม่เคยกินเลย
อุ้ย อร่อย ขอบคุณ น้องฟิล์มน้องเกมมากนะครับที่พามาชมสวนที่จริงอะอยากไป ไปสวนใหญ่เนาะ ประมาณกี่ไร่นะสี่ไร่ใช่ไหมแม่บอก เดี๋ยวเราขอชิมมะขามด้วยโอ้ย มีทั้งมะขามเทศทั้งมะขามอะไรนี่รสชาติเป็นไงเนาะ เอาเปรี้ยวเหรอคิดว่าแต่หวานงานเข้าแล้ว หืม โอ้ยเปรี้ยวเปรี้ยวคักอีหลี
คนนู้นทำไมครับเนี่ย
เฮ้ย
จริงจังนะครับ
จะไปขายหรือไงคุณเต้
เอาไปให้พี่เจครับ
ไปไปดูพิซซ่ากันต่อได้กินหรือยังหิวหิวเป็นยังไงบ้างครับพิซซ่า ได้กี่หน้าแล้วเนาะ
สามหน้า
ได้สามหน้าแล้วเอามาดูกันเอามาดูกันสามหน้าแล้วปึ๊บ นี่หน้าอะไรครับอันนี้โอ้ยน่ากินนะหอม
อันนี้ smoky bacon
Smoky bacon อ่ะ
อันนี้ซีฟู้ด
ซีฟู้ดอ๋อ
อันนี้ Hawaiian
Hawaiian อ่ะผมจะต้องกินอันนี้ Hawaiian อันนี้ Hawaiian อุ้ยหอมน่ากินเนาะ
สับปะรด
ไรสับปะรดเนาะมันต้องมีสับปะรดเนาะจริงๆนะไม่เป็นไรครับ
Okay.
เราเท่าที่มีครับ เราอยู่เพื่อกินเฮ้ยไม่ใช่อยู่เพื่อกินเรากินเพื่ออยู่โอเค เดี๋ยวเราดูอีกสองหน้ากัน
A few moments later.
Okay.
ค่ะอันนี้หน้าสุดท้าย
นี่หน้าอะไรครับ
อันนี้หน้า mix special
Special
อันนี้ chicken duo
ขอบคุณ พี่โจมากๆเลยนะครับก็เอาฝากร้านหน่อยพี่โจร้านตั้งอยู่ที่ไหนเบอร์โทรอะไรนะครับเผื่อใครผ่านไปผ่านมา
ฝากร้านด้วยนะร้านอยู่ที่อำเภอเทพารักษ์ตำบลหนองแวงบ้านปางกุณฑร ไอแอมพิซซ่าเบอร์โทรก็ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ห้าสามเจ็ด
อยู่ท่ามกลางป่าเขาเลยแหละครับถ้าขี่มาแบบว่ามืดๆตึ๊บๆจะเจอร้านพิซซ่าร้านนี้ทางขวามือเลยแหละ
สามทุ่ม
ปิดสามทุ่มใช่ไหมครับถ้าเกิดว่ามาจะให้พอดีเสร็จปั๊บกินร้อนๆนี่ต้องโทรล่วงหน้าสัก
สั่งล่วงหน้าก็ได้
สักสิบนาทีเนาะได้ไหม
ได้
Okay.
ครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่โจมากๆครับนะครับที่ทำให้เราอิ่มท้องด้วยนะครับขอบคุณมากๆเช่นเดียวกันครับครับหายหิวครับบ๊ายบาย
ได้แล้ว
เดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปนะครับวันนี้เราหายหิวแล้วครับ
อุดหนุนด้วยนะ
เอาสารภาพไปซะ ตั้งกล้องนานเลยครับวันนี้ไหนบอกสองนาทีเสร็จวันนี้กี่นาที
มือสั่น
มันเป็นไรหิวน่าสงสารนะทีมงานเราข้าวเที่ยงไม่เคยกินพอตอนเย็นปุ๊บมันล่ำแล้ว
นะนะนะที่รักฉัน อยากขอบคุณสักล้านครั้ง ขอบคุณนะนะนะที่ฝันร่วมกันมานานแสนนาน จะทำเพื่อเธอทุกสิ่ง จะเป็นให้เธอทุกอย่าง จะตอบแทนเธอที่มอบความรักให้กันไม่เคยลดลงเลย ขอบคุณนะ